อ้าวครับ สวัสดีครับ เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาจัดอันดับ Masked Rider พลังนินจานะครับ ทั้งหมดก็จะมี 7 อันดับนะครับ เรามาเริ่มไอตัวที่ไม่ติดก่อนเลยก็คือ Masked Rider Drive Midnight Shadow นะครับ ไอเนี้ยก็ไม่ติด ถึงมันจะมีดาวกระจายข้างๆกันเถอะแต่มันก็ดูแบบกระจอกมากเลยนะไอตัวเนี้ย ต่อไป Masked Rider Ken Sun ก็ไม่ติดนะครับ เพราะว่าเราเพิ่งเอาติดอันดับไปเองนะ จะมาติดอีกรอบก็ยังแปลกๆอยู่นะ เบื่อหน้ามันแล้ว ต่อไปมาไรเดอร์ไกมูอิจิโกะอาร์มร่างนี้ผมว่ามันก็ดูเทอะทะไปหน่อยนะครับ เลยไม่เอามาติดดีกว่า แล้วก็มาไรเดอร์วอส featuring ชิโนบิอันนี้ก็คือ <laughs> ผมว่าแม่งดูตลกไปแล้วก็ไม่เท่ด้วยนะครับ เลยไม่ได้ติดนะครับมาไรเดอร์พวกนี้ เรามาเริ่มอันดับที่ 7 กันเลยนะครับมาไรเดอร์ฮัตตาริที่มาไรเดอร์ฮัตตาริได้มาอยู่อันดับที่ 7 ก็เพราะว่ามันก็เป็นธีมนินจาที่ดูดีนะครับ ตัวมันไม่ค่อยมีอะไรรกไงก็ทำดูเป็นนินจาดูพลิ้วไหวดี ดีไซน์รวมๆก็คือเฟี้ยว และก็ยังเป็นโจทย์กับมาไรเดอร์ชิโนบิด้วยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นไม้เบื่อไม้เมากับชิโนบินะ ก็ตามภาษานินจานะครับฮัตตาริก็ใช้คาถานินจาได้ทั่วไปนะ แยกร่างเคลื่อนไหวได้พริบตาคาถาน้ำแข็ง หายตัวพรางตัวได้อะไรประมาณนี้นะครับ เลยได้มันอยู่อันดับที่ 7 นะครับสำหรับมาไรเดอร์ฮัตตาริ
踏んだり蹴ったり仮面ライダーハッターリ。
อันดับที่ 6 มาไรเดอร์เดซาร์ไกโคสึดินจาเดน ผู้ถือดาบโคคุรันเคน ชิโคคุมาไรเดอร์เดซาร์ในซีรีส์มาไรเดอร์เซเบอร์เนี่ยมันไม่ได้ปรากฏตัวนะครับ หมายถึงมันไม่ได้แปลงร่างอะ่ะ แต่ว่ามันมาแปลงร่างใน Kamen Rider Outsider ใน EP ที่ 2 นะครับ เรียกได้ว่าเป็นไม้เบื่อไม้เมากับมาไรเดอร์เคนซันนะ มันสู้กันจนเป็นเพื่อนกันนะโดยรวมความสามารถของมาไรเดอร์เดซาร์นะ ก็เท่าที่ผมเห็นก็ใช้ดาบพายุ แล้วก็เคลื่อนไหวเหมือนนินจาประมาณนั้นนะครับ คือมันปรากฏตัวมาน้อยอ่ะมันก็เลยแบบมีให้ดูน้อยนะครับคาถามันวิชามันอะไรประมาณนี้ ส่วนดีไซน์ก็ดูใช้ได้นะครับ ผ่านเลย ถึงจะไม่เท่โคตรก็เถอะ เลยได้มาอยู่อันดับที่ 6 นะครับ
ขบวนร้อยอสูรหมุนวนเป็นพายุทมิฬ
กลิ่นชวนคลื่นไส้และน่าคิดถึง คาลามิตี้ ไร เฮีย เฮีย
อันดับที่ 5 นะครับ Kamen Rider Fuma ปรากฏตัวใน Kamen Rider Ex-Aid The Movie True Ending นะครับ ความสามารถของ Masked Rider Fuma ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็สามารถแยกร่างได้ แต่ผมไม่แน่ใจว่าไอ้ที่ลูกน้องที่มันเรียกมาเนี่ย มันเป็นร่างแยกของมันหรือว่าเป็นลูกน้องที่มันสร้างขึ้นนะครับ แต่ลูกน้องมันเนี่ยสามารถแยกร่างได้อีกนะครับ แถมลูกน้องแม่งเก่งด้วย แม่งตบมาไรเดอร์เบสตบมาไรเดอร์สไนท์ตบพระเจ้ากาวมาไรเดอร์เกนมุได้อะคิดดูดิโห ลูกน้องอ่ะนี่แค่ขนาดลูกน้องนะถ้ามาไรเดอร์ฟูมาออกโรงนี่แม่งจะแบบโหเก่งโคตรนะครับแต่ยังไงก็ตามก็แพ้ skill พระเอกอยู่ดีนะครับโดยรวมนะครับฟูมาก็เคลื่อนไหวอย่างพลิ้วไหวใช้คาถาลมได้แล้วก็ฟันมีดคู่ประมาณนั้นนะครับส่วนดีไซน์นะครับก็จะเป็นไม่กี่ตัวในเรื่องมาไรเดอร์ Ex-Aid ที่ดีไซน์ดูพอใช้ได้ดูเท่นะครับในเรื่องมาไรเดอร์ Ex-Aid เนี่ยผมชอบพาราด็อกแล้วก็นี่ฟูมะเลยอีกตัวหนึ่งก็คือชอบนะครับชอบทรงผมมันดูเท่แล้วก็ดูเข้ากับมันดีนะครับเลยได้มาอยู่อันดับที่5มาไรเดอร์ฟูมะ อันดับที่4มาไรเดอร์ซีครอสเป็นมาไรเดอร์นินจาคนแรกของประวัติศาสตร์โลกมนุษย์เลยนะครับซีครอสนี่ปรากฏตัวมาใหม่ๆเนี่ยแม่งเปรี้ยวตีนมากเลยนะคือไปกระทืบรุ่นพี่คิดดูดิแต่ว่ารุ่นพี่3คนนะสู้ไม่ได้สำหรับความสามารถของมาไรเดอร์ซีครอสก็กระโดดพลิ้วไหวประมาณนั้นนะครับแล้วก็มีระเบิดดาวกระจายอยู่ตรงศอกแล้วก็มีระเบิดตรงหน้าแข้งด้วยนะครับแล้วก็มีอาวุธนินจาที่คล้ายๆโซ่ปล่อยกระแสไฟฟ้าได้ประมาณนี้นะครับสำหรับมาไรเดอร์ซีครอสอย่างว่าแหละมันเป็นยุคโชวะนะครับความสามารถอะไรมันก็คือยังไม่ถึงพวกยุคใหม่ๆอ่ะไม่มีวิชาแยกร่างอะไรประมาณนี้แต่โดยรวมความคลาสสิกนี่มาเต็มนะครับแถมเป็นไรเดอร์คนแรกด้วยที่ไม่มีซีรีส์นะจะเป็นแบบตอนพิเศษตอนเดียวเลยนะครับเลยได้มาอยู่อันดับที่4นะครับสำหรับมาไรเดอร์ซีครอส
ซีครอส ซีครอสฮี
อย่ามายุ่ง หยุดก่อน อยากลองหรือไง เฮ้ย ซีครสำเร็จ
แปลงร่าง ซีครอส ยังปลอดภัยดีในป่าเฮลเฮม ไมโครเชน
อันดับที่3มาไรเดอร์ไทคูนเป็นมาไรเดอร์ตรีมนินจาคนล่าสุดในตอนนี้นะครับแน่นอนว่าไทคูนร่างเริ่มต้นเนี่ยมีแต่หัวเนี่ยคือไม่มีพลังนินจานะครับแต่ว่าผมต้องพูดอย่างนี้ก่อนในเรื่องมาไรเดอร์กีดเนี่ยมันจะมี item ที่ใช้คู่กับไรเดอร์ตัวนั้นๆอยู่นะครับอย่างของไทคูนเนี่ยมันเป็นนินจานะครับมันก็จะทำให้ไทคูนเนี่ยอัพพลังได้มากขึ้นอีกนะครับแต่ถ้ามาไรเดอร์กีดหรือว่ามาไรเดอร์คนอื่นๆเนี่ยใช้พลังนินจาเนี่ยบัคเคิลนินจาเนี่ยก็จะอัพพลังได้ไม่เท่าไทคูนนะครับของบัฟฟาเนี่ยมันจะเป็นซอมบี้นะครับประมาณนี้โอเคเรามาเข้าเรื่องกันต่อเลยนะครับไทคูนร่างที่จะติดอันดับไม่ใช่ร่างนินจาฟอร์มและก็ไม่ใช่ร่างฟีเวอร์นินจาฟอร์มและก็ไม่ใช่ร่างชิโนบิฟอร์มแต่เป็นร่างบูจินซอสนะครับบอกเลยร่างนี้คือเท่ชิบหายของไทคูนนะครับสังเกตนะครับอันนี้เกร็ดความรู้ที่ผมแบบเป็นงานเลยไทคูนร่างบูจินซอสก็จะมี2เวอร์ชันนะ จะมีเวอร์ชันที่ตามีสีแดงกับเวอร์ชันที่ตามีสีดำนะครับเวอร์ชันที่ตามีสีแดงข้างบนเนี่ยก็คือเป็นร่างตอนมันดีแล้วส่วนร่างตอนที่มันตาสีดำเนี่ยคือตอนที่มันเบียวนะ ตอนที่ไล่อัดคนอื่นไปทั่วตอนที่ได้ร่างใหม่มาแล้วแม่งก็ห้าวมากนะครับซัดไปหมด เบียวซะงั้นนะครับแต่โดยรวมไทคูนก็โอเคนะครับมีวิชานินจาฟาดฟันพายุอะไรก็ว่าไปนะไทคูนเราก็ขอพูดนานหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมดูมาไรเดอร์กรีซอยู่นะกำลังมันเลยมาไรเดอร์ไทคูนร่างบูจินซอสเนี่ยปรากฏตัวครั้งแรกในตอนที่ 41 นะครับเลยได้มาอยู่อันดับที่ 3 นะครับสำหรับมาไรเดอร์ไทคูน
Ninja. Ready. แรงมาก Bujin Sword. Victory.
อันดับที่2มาไรเดอร์บิลนินนินคอมิกร่างนี้ก็เป็นร่างขวัญใจมหาชนเลยนะเรียกได้ว่ามาไรเดอร์บิลเนี่ยมันมีไม่กี่ร่างหรอกที่ best match กันแล้วมันดูเท่จริงๆนะครับแล้วร่างนินนินคอมิกเนี่ยก็เป็นหนึ่งในร่างที่เท่ปรากฏตัวครั้งแรกในตอนที่ 5 แน่นอนนะครับร่างนี้ก็มีวิชาต่างๆของนินจาสามารถแยกร่างได้ใช้พลังไฟได้เคลื่อนไหวพลิ้วไหวแล้วก็เร็วเหมือนนินจาเรียกได้ว่ามีความสามารถรอบด้านเลยนะครับแถมมีอาวุธเป็นดาบที่เหมือนมีหนังสือ comic ติดอยู่ด้วยคือเหมือนสุ่มความสามารถนะครับโดยรวมคือเฟี้ยวโคตรๆของความเฟี้ยวสีเหลืองก็ตัดกับสีม่วงได้ดีนะครับเลยได้มาอยู่อันดับที่2นะครับสำหรับมาไรเดอร์บิลนินนินคอมิก
ค้นพบสมการแห่งชัยชนะแล้ว
ต่อไปอันดับที่1นะครับไม่ต้องลุ้นเลยนะว่าเป็นตัวอะไรก็คือมาไรเดอร์ชิโนบินะครับเรียกได้ว่าเป็นมาไรเดอร์นินจาขวัญใจมหาชนอีกแล้วอันนี้ผมต้องพูดอะไรอีกไหมเนี่ยสำหรับชิโนบิเนี่ยคือมันเท่นะครับมันเท่ตรงที่มันมีแบบผ้าพันคอด้วยแล้วก็มีวิชานินจาต่างๆพายุไฟดินน้ำลมไฟคือแม่งมีหมดมีความพลิ้วไหวแล้วตรงหน้ากากมันเนี่ยดูเท่นะคือมันเป็นดาวกระจายที่มันดูดีอะไม่เหมือนมาไรเดอร์ฮัตตารีนะครับดาวกระจายมาแปะหน้าแล้วมันดูแบบแปลกๆนะแต่ชิโนบินี่คือดูดีเลยนะครับแถมดีไซน์ของมันเนี่ยมันจะไม่ดูลกๆเหมือนแบบซีคอร์สหรือว่าไทคูนร่างบูจินซอสอย่างเงี้ยนะครับ คือนินจามันควรจะแบบโล่งๆนะแล้วก็ดูพลิ้วไหวนะครับก็เลยได้มาอยู่อันดับที่1นะครับสำหรับมาไรเดอร์ชิโนบิ
誰じゃ俺じゃ忍者忍び剣山。
อ้าวแล้วครับก็จบกันแล้วนะครับสำหรับคลิปจัดอันดับมาไรเดอร์นินจานะครับจริงๆที่ผมพูดมาทั้งหมดตั้งแต่ต้นคลิปเนี่ยมัน ก็คือมาไรเดอร์นินจาทั้งหมดที่ผมแบบหามาแล้วส่วน buckle ในเรื่องมาไรเดอร์กีเนี่ยมันก็แล้วแต่ตัวไหนนะว่าใช้ นินจาอย่างเงี้ยมันก็แปลงได้ทุกตัวแหละถ้ามันใช้นินจาก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็เม้นเราเยอะๆนะคือเดี๋ยวนี้ทำไมช่องคนดูผมน้อยก็ไม่รู้แม่งดูไม่ถึง1,000 คนเลยนะคืองงมากอะ่ะเหมือนช่องเราไม่ค่อยขึ้นฟีดแล้วนะเดี๋ยวนี้ อยากให้ทุกคนแบบเม้นแล้วก็กดไลค์กันหน่อยนะครับแล้วอยากได้คลิปอะไรก็เม้นบอกกันได้นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะเอางี้ดีกว่าเม้นบอกกันแล้วผมจะเปิดโหวตนะครับแล้วก็ค่อยไปโหวตกันใน YouTube ผมนะครับโอเคครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ